รสจัดเผ็ดจัดขมจัดคนเรียกมาเป็นอันแซ่บครับผมตอนนี้ตลาดนัดท่าดินแดงครับผมฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมที่เลือกเลือก
เป็นคนรูปเปรี้ยวไอ้ อ๋อน้ำซุปใส่อย่างเดียวน้ำซุปถ้วยเดียว
ถ้าเลือกตามสบายเลยจ้านางฟ้าน้อยเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวไอ้เห็นลาไป
แค่ได้
ผมจัด
เป็นกันเนาะ
จ้า
จ้าโอ้ยบอกมวนเนาะ
ตามสบายเด้อ
จ้าว่าจัน ตามสบายเลยว่าจัน
เอาละครับขอบครับ
เผ็ดจัดขมจัดว่าสันครับผม ไปดูกันนะครับ อัน ที่ว่าอันป้าพ่อค้าใส่ชุดมาขายลาบว่าสัน อันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ไปงานเตียงขึ้นมามันบ่ทันก็เลยลวงมาเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดว่าสันครับผม
มีร้านวิวแล้ว
จ้า อะไรจ้า
ต้มส้มจากหมื่นแสนแล้ว
บ่ที่ล้านวิวแล้วบ่ โอ้ยเนาะ
อันใหญ่อันใหญ่กว่านี้หน่อยเผื่อป้าไปจิ้มด้วย
ไปได้นะแม่ จากสามพันล้านวิวเลยเนาะพี่น้องเนาะครับฝากแกด้วย
อันประมาณคืบหนึ่งอ่ะคืบหนึ่งของลูกจิ้มที่ที่ทำนะ
เออใหญ่อยู่
เนี่ยน้ำจิ้ม
มือไหนก็ให้นอนกินหอดแต่เอฟซีหลุดเนาะครับเนาะ หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้า อ่านเรียกได้เลยนะครับผมตอนนี้พ่อค้ากำลังลุยใส่จานให้ใส่หลานน้องลาของเรา โอ้ไปพุ่นแล้วบ่
ร้อยเจ็ดสิบบาทครับร้อยเจ็ดสิบ
อ่า take care พี่เขาด้วย
เนื้อเปื่อยเหรอ
มีครับเนื้อเปื่อยครับผม เนื้อเปื่อยประมาณใช้จานได้เลยไอ้
เจ้าบาท ร้อยเจ็ดสิบ
ครับผมร้อยเจ็ดสิบครับ
ไอ้ชิมไหมเนี่ย ฮะ
ไปเลย
ใส่เลยใส่เลยพระจันใส่เลย
หมูเนื้อผม
ครับผมสุดยอดครับผมใส่เลยพระจันฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ